เอาบัดเนี่ยพี่อยากพูดเดียวแบบลำไทยพี่อยากพูดเดียวแบบลำไทยแล้วลำไม่สันไทยคนกันใจไอ้สันแล้วมาเคยมานางนะทางลางเลียงลางพาเดินปวดไงแล้วเคยทางมองมีดอกต้องเขาจอกมองกาว่านาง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 อยู่ข้างลำเขียวละไปต้องเขาได้บานน้องพอบัดแล้วท้องมัดแยมสองใจน้ำบานเขาเป็นบานคุณน้องสนน้ำโบลงมีฮักกระดอนะเจ้าพ่อ เอ้ยดอกไอ้หัวใจไอ้อยู่เป็นมงมงคือจังลาไปนับมือยังคิดไปหลายคนเฝ้าหัวใจชาวบ้านอยู่ไกลหน้าของพนาเกลือยักษ์ไส้หน้าของพนาเกลือยักษ์ไส้สมดังใจของอายแน่นอน วอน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 รักน้องกับพี่โลกขอพึ่งบารมีของปู่ท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณียามลูกอีกจากกันขอให้อุปสรรคกับกันรักผูกพันกับสาวแม่กอง ลมพลพัดมาตำตองที่มอนยามอายสวยสาวคนสวยไปสารบรรนายไปสอนแต่อีนางติดเสียงทางที่เคยกันไปเจอบอกเธอนั้นมีใจใหม่ๆหากมีสารไอ้จะขึ้นมาใหม่ผูกนั่งหัวใจไปนำนองผู้สาวแม่กองกับคนโกวันนั้นสิโอมาหาน้องมาหา น้องเอ้ย ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อีกหนึ่งผลงานเพลงครับจากน้องใบบุญหมอลำอลังการโชว์ครับ
สวัสดีค่ะ
สะออน อนุบาลเสียงวิหค
แฟนของฉันและเป็นคนสีแปลกๆนั่นมันแหกตากลมผมยาวผิวพรรณก็ออกสีขาวๆความสูงความยาวร้อยแปดสิบพอดี หุ่นบางร่างเดียวลองช่องใจเป็นทองสิบบาทพอดี ดูอย่างไรเขาก็มีราศีสิบห้าพอดีอายุพอประมาณวันแรกที่เจอกันที่บ้านเขามาในงานพระพันธนานทองบรรยากาศทำให้สองต่อสองจับตายืนมองเขาทั้งก้องถ่ายเอา จากนั้นเขามาควงเขาว่าจีบฉันพาเขารีบไปบ้านไม่นานแล้วเห็นพ่อแม่เขาก็บอกสงสารเขามีการงานอยู่ที่กทม ความเร็วจอดสิมาขอตั้งหลายเทื่อความเร็วจอดสิมาขอตั้งหลายเทื่อถึงพ่อแม่ผัวเสื้อก็หวังเมียเสื้อใจ จนว่าได้มาเที่ยวงานไหนความมันโตวันใจไปพอด้วยเจเขาต้มเล่นในคอแต่แต่หัวพังเขาต้มเล่นในคอแต่แต่หัวพังถูกเอาทั้งคนดีเดี๋ยวนี้ผ่านกายจนว่าได้เวลาลวงตีสามถึงงานที่เมื่อนอนเขามาจอดทาง มันตกลงรุ่งเช้าจนตีห้า มาเพื่อท้องซับเราคงคงคง เรือเสียงทองไม่มีทางออกจอดทางนอกเธอสลามนำไม่ไหว ฉันคิดแต่เคยดูแลตามเขาไปฉันดีใจก็ไม่มีวี่แววจนลงห้องตาน้ำพองคนตาจนลงห้องตาก็กินคนพน้ำตาไหลทาหน้ามองเท่าเบา ไอ้ ออกค่าได้สั่นตอนน้ำห้องมาแค่ลวงนั้นเลยไป ไอ้ไทยคู่กับสูงกันมาพอมาทำงานผู้โกงโตถึงทำแทงเห็นห้องแล้วน้ำห้องอยู่ทางใจเอามาเตือนไหม ให้ต้องไว้ ดอกคืนบานเออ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  ขอบคุณค่ะ
เอาสวดสวดพี่น้อง
ครับ เออ พี่น้องนั่งพักเติมเบียร์ข้าวหนึ่งเด้อ
ว้ายพูดไอ้ว่าพี่น้องไทยทาข้าท่อเพิ่นกินเบียร์จะเทีย
กินยังคัน
พูดแล้วก็หงพูดแล้วนอ
<laughs> เออเอาพักเติมเบียร์ข้าวหนึ่งเติมผงข้าวหนึ่ง
เออ
ให้โอกาสหลานได้เว้าจะข้าวหนึ่งก่อน
ค่ะ พักพักโยกเพิ่นเอิ้นว่าพักโยกจักแห่นาที
เออบางหันเตยมาเง่าเติบแล้ว
อุ้ยเกือบสามสิบชั่วโมง
<laughs> เว้าไปเนาะเอานะครับก่อนอื่นขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวท่าคันโทพี่น้องชาวกุดขอนแก่นนะครับพี่น้องตูหม่องสุบอนครับที่ไม่กำลังใจหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรในคำขึ้นนี้นะครับขอบพระคุณในหลายขอบคุณโอกาสจากคณะกรรมการเจ้าภาพและกับพี่น้องชาวกุดขอนแก่นพี่น้องชาวท่าคันโทที่ให้โอกาสหมอลำเสียงวิหคมาทำการแสดงในมือนี้นะครับพี่น้องผู้มามือนี้จะคอยโศกๆมั่นหมาน มังมังมีมี่ลำลำรวยรวยโชคดีตลอดปีตลอดไปงวดสีมาตึกสามตัวตรงๆเด้อสาธุ
อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้องวดสิแม่อีกสองมือนี่
อ่า
แปดเก้าเด้อพี่น้องเด้อ
เอ้ย
มันออกไปแล้ว
นะ
มันออกไปแล้ว
มาออกดูเถอะ
เดี๋ยวมันก็ออกอีกเสื้อใหญ่เก้ากับหกมันตัวเดียวกันไว้ใส่รถนั่น
เว้ยจะกันหลุดมาตี
เออ
เอาให้ลูกหลานแนะนำตัวจะเข้าหนึ่งได้อีแม่เด้อเริ่มต้นจากไอเสียเลี้ยงเลียงก็ดี
สวัสดีครับ ผมน้องกังฟูรัตภูมิครับ ลูกหลานพ่อพ่อแม่อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูครั
ครับน้องกังฟู
บ
หนุ่มหน่อยจากหนองบัวลำพูครับนี่อนาคตหมอลำเสียงวิหคครับเออเอาอีหลาไปในลูก นี่สาวกาฬสินธุ์นี่เอาแนะนำตัว
สวัสดีค่ะ น้องใบบุญหมอลำอลังการโชว์ค่ะ ลูกหลานชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ช่วยเป็นกำลังแรงใจให้นายบุญน้ำด้วยค่ะ รักนิดๆแต่นานๆนะคะ
พูดนะเป็นปากเป็นเนาะเบิ่งเอาเด้อครับ
เพชรเม็ดงามเออสิเป็นอาจจะเป็นอีกเพชรแม่น้ำที่รอดเจียระไนอยู่นะคะ
เออนั่นแหละครับอันเป็นอย่างคือว่าน้องใบบุญอลังการโชว์เนื่องจากว่าโนกับนกนะครับอันเห็ดหมอลำมาอยู่ในเกณฑ์หมอลำใหญ่น้ำเพลินแล้วนะครับราคาสามแสนกว่าแล้วสำหรับหมอลำเสียงวิหคบัดนี้ก็เลยเห็ดหมอลำวงล่องลงมาอีกวงหนึ่งนะพี่น้องนะครับแต่ไม่มีนกพงศกรไม่มีอายแต่ว่าเรามีศิลปินท่านอื่นๆฝากพี่น้องนะครับหมอลำอลังการโชว์ราคาเริ่มต้นที่สองแสนสาม
ค่ะ
พอดสองแสนแปดถ้าพี่น้องมีการมีงานอื่นใส่ได้ด้วยครับเด้อมาหาพี่น้องกุดขอนแก่นเก่าพ่อแพ้ดอกหมอลำอลังการโชว์
โอ้ยออกจากบ้านพักบ้านนี่ก็บ่ได้ไกลเนาะ
เออสองแสนสามเก่าดอก
ผู้ใดมองหาหมอลำราคาขนาดกลาง
เออ ขนาดกลาง
ราคาแบบย่อมเย่าแบบมิตรภาพไม่เป็นมิจฉาชีพได้พี่น้องค่ะ เออ
ฝากได้ด้วยครับ
ซอดแจ้งอลังการแท้แน่นอนฝากพ่อแม่พี่น้องน้ำได้พี่น้องเด้อหมอลำอลังการโชว์นะคะ
เออ แมนครับเอาบัดนี้ผู้ใดบัดนี้
สวัสดีค่ะ น้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหคค่ะ ลูกหลานพี่น้องอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามค่ะ อีหลาน้อยก็ขอ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีขอบคุณความหาความแพง ขอบคุณมาลัยจาก
จากคุณย่าหลอดทอง